5 4 3 2พี่ถามนิดหนึ่งถึงสถานการณ์ของทีมเมืองทองตอนนี้3นัดมี1คะแนนในฐานะของแฟนคลับรู้สึกยังไง
ก็ รู้สึกว่าเราจะตามทันในเลขสองค่ะ
<chuckles>
เลขหนึ่งก็คือเสมอได้ก็คือว่าโอเคแล้วค่ะเพราะว่าเราจะแบบชนะรวดๆในเลขสองแน่นอนค่ะ
อ๋อ คิดว่าปัญหาของทีมเมืองทองที่ผ่านมา3-4นัดนี้มันเกิดจากอะไรครับ
ก็เกิดจากแบบว่าแบบแนวรับเรายังไม่โอเคพอค่ะแต่ว่าต่อไปก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแน่นอน
อืม อะฮะอย่างวันนี้มองยังไงมาเยือน BG ที่เขามีแต่ซูเปอร์สตาร์แล้วก็มาเป็นเกมเยือนด้วย
ก็ลูกบอลมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้พี่ใช่ค่ะถึงเขาจะแบบว่าเหนือกว่าแบบมีแต้มเยอะกว่าแต่ก็
เออ อืม
เราก็อาจจะแบบเสมอได้หรือว่าชนะได้ก็ได้พี่
วันนี้แอบลุ้นเอาใจนักเตะคนไหนเป็นพิเศษไหม
อุ้ยพี่นายยังต้องถามหนูอีกเหรอคะ <laughs> ก็ต้องพี่ชาอุทาอยู่แล้วค่ะกัปตันเราอยู่แล้วค่ะ
<chuckles> ค่ะอันนี้
มาให้กำลังใจโสพลค่ะ
โสพลวีค่ะ
โสภณวิทย์เออเนาะๆใช่ๆๆนะเนาะน้องเจอความกดดันสูงมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วคิดว่าเมืองทองหลังจากนี้จะกลับมาได้ยังไง
ใช่ค่ะ ให้กำลังใจประตู ใช่ค่ะ อืม
หนูคิดว่ามันต้องมีการปรับเปลี่ยนการเล่นการวางแผนใหม่
อืมอือฮึ
ให้ดีกว่านี้ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
เหมือนกัน
เหมือนกันค่ะต้องแบบว่าเอาแบบนักเตะที่แบบว่าเออเออนั่นกว่านี้ก่อน
ให้กำลังใจแฟนให้นักเตะหน่อยครับอืม
ก็ขอให้สู้ๆค่ะทำให้เต็มที่ผลจะออกมาเป็นยังไงก็ให้กำลังใจเสมอค่ะ support เสมอค่ะ
ครับอะไรที่เยือน8นัดเนี้ยไปไหม
มีไปค่ะมีคิดว่าน่าจะไปประจวบพี่ <laughs> แล้วก็ยังไม่แน่ไม่นอน
อานะครับ อะฮะต่อให้เลกแรกอยู่ท้ายตารางก็สู้นะ
สู้ค่ะสู้เลขสองก็คือแบบลิฟต์เราจะค้างเลยค่ะจะขึ้นมาที่สองที่สามแน่นอนค่ะพี่
<chuckles> <chuckles> โอเคครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
สถานการณ์ของทีมเมืองทองตอนนี้เป็นยังไงบ้างในมุมมองของแฟนคลับ3นัดที่ผ่านมาคือ1คะแนน
ตอบตอบ
โอ้ยตอบดิ
ตอบดิ
ก็
<chuckles>
<laughs> สามนัดที่ผ่านมา
ครับ
ก็คือ ถ้าเทียบฟอร์มแล้วก็ยังไม่โอเคครับ
อืม
ก็คิดว่าน่าจะพัฒนาไปเรื่อยๆ
แล้วในส่วนของแฟนคลับมองว่ามันเป็นเพราะอะไรครับ แท็กติก
นะใช่น่าจะเกิดจากการเทคนิคมากกว่า
อือฮึ
แบบ ยังไม่ลงตัวอย่าง ผมมองว่าตอนที่ตัวใหม่เข้ามาแล้วก็การซ้อมยังน้อย
อืมมีเวลาให้กับตัวใหม่น้อยเกินไปเพราะว่าเชฟกองหลังเปลี่ยนใหม่หมดเลย่
ใช่ใช่ ใช
อืม
ก็เลยความเข้าใจกันก็น่าจะยังไม่เข้าใจกันดีเท่าไหร่
ครับแล้วอย่างนัดนี้มองยังไงกับการมาเยือน BG ที่มีแต่ตั้งแต่ซูเปอร์สตาร์เลย
ผมมองว่ามันอะไรเกิดขึ้นได้ครับลูกกลมๆของอย่างนี้ถ้าขอให้นักเตะมีใจสู้ก็
อืม
โอกาสชนะก็มีเป็นไปได้
ครับ
แต่ภาพรวมแล้วเราเป็นรองแน่นอนก็คือถ้าเหนือจากนี้ก็เป็นโบนัส
อา
ของ
<chuckles>
แฟนบอล
ครับแปลว่าแฟนคลับที่มานี่ก็คือเข้าใจเหตุผลอยู่แล้วแต่ว่าอยากมาซัปพอร์ต
เข้าใจครับเข้าใจ
อือฮึ
ถ้าไม่เข้าใจไม่มาครับ
เออใช่ๆๆแล้วมองคิดว่าถ้าเกิดจบเลกแรกเมืองทองยังอยู่ช่วงท้ายตารางอะครับในฐานะของแฟนคลับมัน <tsk> มันโอเคไหมรับได้ไหมหรือว่าไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอาส่วนตัวผมคือรับได้ครับ
อา อืม
ไม่ว่าจะอยู่อันดับไหนของตาราง
<laughs> อันนี้เงียบเลย
ผมยังต้องวิเคราะห์สถานการณ์ก่อนเพราะว่า
อา
เล็กถ้าจบเล็กแรกยังอันดับสุดท้ายมันต้องมีสาเหตุอะไรสักอย่างแล้วว่ามันต้องแก้ไขแล้วไง
อา ครับ ครับแต่ก่อนจะมองไปถึงตรงนั้นนะเราต้องมองว่าวันนี้ต้องมีแต้มกลับไปให้ได้ก่อน
ครับผม
Key Man สำคัญวันนี้ให้ใคร
ผมว่า ต้องเป็น ช่วง back four ครับกองหลังต้องแพ็คสำคัญดีๆ
อา
ผมให้ผู้รักษาประตูครับ key man
โสภณวิทย์
ต้องเอาให้อยู่ครับผู้รักษาประตูคนเดียวครับ
อะฮะ
เราต้องพึ่งผู้รักษาประตูคนเดียว
ครับอาฝากอะไรถึงหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับเมืองทองที่ตอนนี้ก็ท้อแล้วไม่อยากเชียร์แล้วแต่เรายังมาเชียร์อยู่อา
ก็คือฝากไปยังแฟนคลับด้วยกันนะครับ
ครับ
กำลังใจคือสิ่งสำคัญที่สุด
อืม
ไม่ว่าฟอร์มเราจะลุ่มๆดอนๆหรือจะดอนดอนลุ่มๆยังไงก็ให้กลับมาติดตามเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ถ้าแบบ FC ตัวจริง
อืม
ครับผม
8นัดถี่ๆไปเยือนนี่ไปไหม
ก็ถ้าว่างก็จะไปครับ
อานึกว่าแต่ถ้าผลงานดีก็จะไป
ไม่พูดถึงถ้าว่างก็จะไป
<laughs> อะฮะ
ไม่เกี่ยวผลงานครับ
ครับโอเคขอบคุณมากๆครับวันนี้ขอให้มีความสุขในการเชียร์ฟุตบอล
ขอบคุณครับ ครับผม
มีแต้มกลับบ้านครับครับโอเคครับครับไหนพี่ขอถามในฐานะของแฟนคลับเมืองทอง3นัดที่ผ่านมาเป็นไงบ้างในความรู้สึกของแฟนบอล
ครับ
ก็ค่อนข้างที่จะ สาหัสนิดหนึ่งครับ แต่ว่าพวกเราก็เต็มที่ครับ
มาเชียร์ด้วยใจ
เพื่อนักเตะมาเชียร์ด้วยใจ
สาหัสในมุมมองของแฟนคลับใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผมก็คิดถือว่าเป็นปีที่ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไร
คิดว่าเป็นเพราะอะไรเจอทีมใหญ่เกินหรือว่าเตรียมทีมไม่ดีหรือว่าตัวนักเตะยังไม่พร้อม
เนื่องจาก เหมือนนักเตะยังไม่ค่อยพร้อม
อืม
หลายๆปัจจัยเพราะว่าปีนี้ก็เปลี่ยนแปลงเยอะ
ครับ อือฮึ อย่างเกมเนี้ยมาเยือน BG ที่มีแต่ซูเปอร์สตาร์ทีมชาติทั้งทีมเลยมองยังไง
ก็อาจจะเป็นเกมที่ยากนิดหนึ่งครับแต่
<laughs>
แต่บัตรโซเอาเลยน่าจะมันนะครับ
<chuckles> น่าจะมันครับเพราะด้วยมีนักเตะเก่าๆวนกลับมาเจอทีมพวกเรา
อาน่าจะมัน อืมครับแปลว่าส่วนตัวของแฟนคลับก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นรองแต่ยังไงก็ต้องมาเชียร์
ครับ ครับ ครับผม
อะฮะ
ก็ มากันด้วยใจครับ
มากันด้วยใจ
<coughs> มาส่งเสียงเชียร์ให้พี่น้องเรา
ครับแล้วคิดว่าเมืองทองจะกลับมาได้ยังไง มีจุดไคลแม็กซ์อะไรไหมถึงจะกลับมาได้ รอธนวัฒน์หรือว่าทุกอย่างลงตัวหรือว่ายังไง
ครับมันทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลา
อา ครับ
ในการเซต ตัวนักเตะในทีมหลายๆอย่าง
ครับ อาต้องใช้กี่นัดเมืองทองคิดว่า ใช้เวลากี่นัดดี
โอ้น่าจะไม่นานหรอกครับ
ไม่นานหรอกครับ
ไม่นานเกินรอ
นัดนี้ไม่ได้เหรอ
นัดนี้ก็ต้องดูกันในแมตช์
ต้องดูกันอีกทีครับ
ครับ
ครับก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับ
ครับ
ที่ตาม support ให้กำลังใจกันนะครับอาโอเคครับ
ครับผมเช่นกันนะครับสู้ๆกัน
ครับฝากอะไรถึงนักบอลหน่อยเผื่อเขาดูอยู่
เอ่อ
อยากจะฝากว่าแมตช์นี้ถึง เราอาจจะเป็นรองเขาจริงแต่อยากให้ทุกคนทำเต็มที่ครับ
อาครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ